สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้ครูแอนขออนุญาตมารีวิวเคสหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเคสที่น่าสนใจบ้างเผื่อจะเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองที่กำลังเจอปัญหาในสถานการณ์ที่ครูแอนจะยกตัวอย่างนี้นะคะ ในคลิปเราจะเห็นได้ว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งกำลังทำกิจกรรมต่างๆ ที่นักกิจกรรมบำบัดให้ทำนะคะ โดยปัญหาแรกที่น้องมาคือ น้องจะมีอาการร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ กลัวห้องสี่เหลี่ยม กลัวห้องฝึก พอเจอหน้าคุณครู หรือพอเจอสถานที่ปุ๊บ น้องจะไม่ให้ความร่วมมือค่ะ สิ่งที่เราแก้ปัญหาอันดับแรก คือเรื่องของการที่ทำให้เด็กได้รับความไว้วางใจก่อนนะคะ โดยครูแอนบางครั้งเนี่ยค่ะ อาจจะต้องไปบ้านผู้ปกครองเนาะ เพื่อทำความรู้จักหรือทำความคุ้นเคย เพื่อไม่ให้เด็กกลัวหรือว่าวิตกกังวลจนเกินไปค่ะ เคสนี้เราไม่สามารถที่จะมาฝึกกับห้องกิจกรรมบำบัดได้ครั้งแรกนะคะ เนื่องจาก 1 ชั่วโมงที่เราทำการฝึก น้องจะไม่สงบหรือว่าร้องไห้โวยวายตลอดเวลาค่ะ จากนั้นเมื่อทำความคุ้นเคยแล้ว ครูแอนค่อยๆปรับเอานำกิจกรรมมาฝึกนะคะ เช่น การใส่จิ๊กซอว์ การโยนบอล หรือแม้กระทั่งการให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมในชีวิตประจำวัน เช่น เอาของไปเก็บ หรือว่าการที่ถอดกางเกงหรือถอดแพมเพิร์ส แล้วก็เอาไปทิ้งในถังขยะแบบนี้เป็นต้นค่ะ หลังจากฝึกในระยะหนึ่งแล้ว น้องเริ่มมีการมองหน้าสบตาดีขึ้น เข้าใจภาษากายดีขึ้น ทำตามคำสั่งในระยะสั้นโดยที่ไม่ซับซ้อน เช่น เอาของใส่ในตะกร้า หรือหยิบของจากตรงนี้มาใส่ตรงนี้ แต่ว่าไม่มีการเคลื่อนไหวนะคะ น้องทำตามคำสั่งได้จนเสร็จกิจกรรมเลย แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอก็คือน้องจะไม่มีภาษาหรือว่าจะไม่มีเรื่องของการสื่อสารโดยใช้คำพูดนะคะ ปัญหานี้ซึ่งครูแอนจะใช้วิธีเรื่องของการให้เขาพยายามออกเสียงมาก่อนค่ะ เราใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ แต่ว่าก่อนที่น้องจะออกเสียงออกมาเนี่ย เราจะต้องให้น้องทำตามคำสั่งเช่น เอา ขอ ขอบคุณครับ พอน้องเริ่มเข้าใจที่ภาษากายที่ครูแอนอยากให้น้องทำตามค่ะ เริ่มเข้าใจละ น้องก็สามารถที่จะทำตามคำสั่งที่ซับซ้อนได้นะคะ เช่น เมื่อให้เราเอาให้เด็กอะค่ะไปหยิบของไม่ใช่แค่การหยิบของมาใส่ละแต่จะเป็นคำสั่งที่ซับซ้อนขึ้นเช่นให้หยิบของมาใส่โดยการจำแนกสีเนี่ยค่ะคือเงื่อนไขที่เราเพิ่มเติมให้การฝึกค่ะจะไม่ใช่ใช้เวลาแค่ครั้งสองครั้งนะคะอาจจะต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์หรือเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนค่ะแต่สิ่งที่ สามารถทำให้น้องดีขึ้นได้ ต้องยกความดีความชอบให้กับคุณยายและคุณแม่ค่ะซึ่ง หลังทำกิจกรรมทุกครั้งคุณแม่จะติดตามผลว่าเป็นยังไงบ้างและจะนำวิธีการ เอาไปปรับใช้ที่บ้านค่ะทำให้เราเห็นพัฒนาการของน้องดีขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ว่า จะมีเรื่องของการที่โปรเกรสดีตลอดนะคะอาจจะมีบางช่วงที่น้องไม่สบายบ้างหรือบางช่วงที่บางทีคุณแม่ยุ่งอาจจะมี ขาดการฝึกไปบ้างค่ะแต่ความสม่ำเสมอที่คุณแม่ให้ก็คือพอ หยุดไปช่วงหนึ่งคุณแม่ก็จะมารีบมาละว่าอ๋อช่วงนี้คือคุณแม่ไม่ว่างนะหลังจากนี้คือเราสามารถที่จะฝึกกันต่อและทำให้น้องได้เรียนรู้ว่าพอเข้ามาฝึกปุ๊บทำให้ต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นก็กลายเป็นว่าน้องสามารถรับคำสั่งได้มากขึ้นจากแค่การขอการใส่กลายเป็นว่าน้องสามารถแยกสิ่งของได้เริ่มที่จะมีการ ทำซับซ้อนเช่น สามารถหมุนเกลียวทั้งใส่และเอาออกได้หรือแม้กระทั่งหนีบตามสีได้ นะคะ พอเริ่มภาษากายของน้องดีขึ้นและเราใส่ข้อมูลให้น้องได้พูดคำว่าที่มีความหมายเช่นคำว่าเอาคำว่าขอขอบคุณครับค่ะ ตอนนี้การ รักษาได้มาถึงประมาณ3ปีกว่าละพัฒนาการของน้องเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ น้องสามารถที่จะทำตามคำสั่งง่ายๆได้เช่นขอบคุณครับขอปรบมือเก่งๆหรือแม้กระทั่งการเปล่งเสียงเป็นที่น่ายินดีมากนะคะน้องสามารถที่จะเปล่งเสียงออกมาได้แล้วและขอยกความดีความชอบให้กับคุณยายและคุณแม่นะคะซึ่งเอาใจใส่เรื่องของการ ดูแลแล้วก็ทำตามคำแนะนำของเรานะคะ
ถ้าอยู่ที่บ้านน้องสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าห้องน้ำ การนำสิ่งของที่เราต้องการเอามาให้เรา การถอดเสื้อผ้า การเปิดปิดไฟ หรือการทำตามคำสั่งง่ายๆ เช่นเอาของไปทิ้ง น้องสามารถทำได้ดีเลยค่ะ
ถามว่าเคสนี้ยากไหมครูแอนขออนุญาตตอบตามตรงเนาะว่าค่อนข้างยากค่ะ เนื่องจากคือน้องมาด้วยของ อารมณ์ที่ค่อนข้างรุนแรง หมายถึงว่าจะร้องไห้บางครั้งก็ตีตัวเองนะคะ ไม่เข้าใจคำสั่งค่ะ แล้วก็ สิ่งที่ เอาชนะทุกอย่างได้ก็คือการเอาใจใส่ของผู้ปกครองนะคะ เคสนี้ไม่ใช่ฝึกเรื่องของ neuro เรื่องของกิจกรรมบำบัด ยังเป็นเรื่องของการฝึก Neurofeedback ในเรื่องของการทำ home program หรือแม้กระทั่งการหาโรงเรียนซึ่งเหมาะสมกับ เด็กเพื่อที่จะให้เด็กสามารถเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่นได้ การเข้าใจทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทั้งสิ่งแวดล้อม ทั้งโรงเรียน ทั้งในห้องฝึก ทั้งที่บ้าน ถ้าเป็นไปตาม สิ่งแวดล้อมที่ดีอะค่ะ เด็กสามารถที่จะพัฒนาได้ดีขึ้น แต่ถ้าในห้องฝึกฝึกดียังไง แต่ถ้าอยู่ที่บ้าน เช่น ยังดูมือถือดูการ์ตูนเหมือนเดิม พัฒนาการของน้องอาจจะมีดีขึ้น หรือว่าอยู่เท่าเดิม หรือ มีการถดถอยอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นคือเราควรจะให้เป็นในแนวทางเดียวกันนะคะ
ขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่สู้มาด้วยกัน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ครูแอนก็มีการรีวิวของเคสนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณผู้ปกครองที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ